สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนฮัลโหล
เด้เด
พวกเราหกหนึ่งห้านะคะ วันนี้ก็จะมีบทเพลงมามอบมามอบให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจในการสอบวันสุดท้ายคือ Anatomy และ และก็ Anatomy Apply แล้วก็ Anatomy กับ Physiology นะคะ มันเป็นเพลงที่พวกเรารวบรวมมาโดยคิดว่ามันเป็นพฤติกรรมและการกระทำและสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับห้องสอบที่พวกเรารวบรวมมามอบให้เพื่อนๆอ่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ เพลงแรกนะคะ มันเป็นพฤติกรรมด้านสายตา แล้วโต๊ะเนี่ยห่างมาก ไม่รู้จะห่างไงนะ
มาใหม่นั่งเงียบบ้าง
โต๊ะมันห่างมากฉะนั้นมันจะทำให้เราเป็นยังไงคะ พอโต๊ะห่างเราจะมองกันยังไงคะ
ทำให้เรามีอาการที่ขาดวิตามิน เอ นะคะ นั่นก็คือ อาการทางสายตาค่ะ สายตายาว ฟังกันเลยค่ะเพื่อนๆ
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แค่มองเธออยู่แค่ไกลไกลได้ห่วงใยได้ดูแลเธออยู่แค่ไกลไกลไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ได้เท่านี้ ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่ของคนนั้นที่ใกล้ตัว หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะตาผ้ามัวมามองฉัน
มองฉัน
คนที่ไกล ก็พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว พอแล
เพลงต่อ้ไป
ว
เราเจอข้อสอบมาการจัดการ
อืม
อินจูรี่ กีฬากลุ่มบุคคลพิเศษ แต่ละวิชามันทำให้เรารู้สึกว่าเครียดและท้อแท้มาก อยากให้เพื่อนๆทุกคน
สดสด
ปล่อยวางค่ะ รักที่เธอเหนื่อยล้ามามากพอจนยอมต้องปล่อยไป ถึงเธอดีเพียงใดฉันคงไม่เข้าไปสนใจ ไม่อยากจะกอดเธอขนาดไหน แต่ในวันนี้ ฉันคงต้องยอมปล่อยมือที่รั้งเธอออกมาเพื่อกอดตัวเอง ถึงเธอไม่สนใจฉันคงต้องรักตัวฉันเอง แต่ปล่อยให้เธอไปไกลจากตรงนี้ ยังไม่มีวันกลับมา
น้องไม่เป็น
และสิ่งที่เพื่อนหวังที่สุดก็คือ การที่คะแนนจะออกมาดีผ่านมีหรือว่าอะไร แต่สิ่งที่เราพึ่งได้อย่างเดียวตอนนี้หลังจากวิชาทำไปคือ ปาฏิหาริย์ ฟังเลยค่ะ ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึง ครึ่งหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะไม่อยู่ข้างกัน จริงๆกีตาร์ดีไม่ทัน แหละ ต่อไป
ทำไมกูเขินวะ
พรุ่งนี้มาสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าเหตุอะไรจะเกิดขึ้นเราขอมอบเพลงนี้ให้ทุกคน ค่ะใครทำได้คะแนนดี ขอให้มัน
ห้า สามสี่
ตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำตกเครื่องบินตกโต๊ะตกเตียงตกตู้ตกสอบสอบตกให้ข้างโคการให้งูรัดให้โดนพัดลมบาดมือบาดนิ้วและบาดแขนบาดขา สิวขึ้นหน้าฟ้าขึ้นหลังลามขึ้นคอยังไม่พอคอยหกหักไม่พบรักทุกชาติ ทุกชาติไป โชคดีค่ะเพื่อนๆทุกคน บ๊ายบาย